สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่แนนแล้วก็
พี่ฝนจากอพวช ค่ะ
ค่ะนะคะ เราสองคนค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินั่นเองนะคะ ปีนี้เราก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวพี่แนนกับพี่ฝนตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ
A Day on Mars ค่ะหรือหนึ่งวันบน้ดาวอังคารนั่นเอง
เย อานะคะหนึ่งวันบนดาวอังคารเขาจะใช้ชีวิตยังไงบ้าง แล้วก็น้องๆอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารจริงๆอะมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวพี่แนนกับพี่ฝนพาไปดูด้านในเล
อ่า ตามมาเลยค่ะ
ย ไปค่ะนะคะเอาล่ะตอนนี้เรากำลังมาที่หนึ่งโซนแรกก่อนที่จะเข้ามาก็มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยมีเจลแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะโซนแรกอยากจะให้รู้จักกับอะไรบ้างคะพี่ฝน
โซนแรกค่ะ โซนแรกก็คือทำไมต้องเป็นดาวอังคารนะคะ เนื่องจากว่าดาวอังคารมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างคล้าย ๆ กับโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลางวันกลางคืน หนึ่งวันบนดาวอังคารเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามสิบเจ็ด
ค่ะ
นาทีนั่นเอง
อืม
ฤดูกาลก็พอ ๆ กับบนโลกเราแต่อาจจะยาวนานกว่าประมาณ สอง เท่า แรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกเราประมาณ สาม เท่า คืออยู่ที่นู่นก็จะเบาหน่อย อุณหภูมิคล้ายคลึงกัน มีแหล่งน้ำ พลังงาน ส่วนระยะทางก็ยังสามารถเดินทางไปได้ระหว่างโลกกับดาวอังคาร แต่อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนค่ะ
ใช่แล้วนี่คือทั้งหมดว่าทำไมต้องไปดาวอังคารนั่นเองซึ่งก็เขาก็เรียกได้ว่ามีระยะทางมีอุณหภูมิมีน้ำแหละแต่ก็จะแตกต่างกับ
อ่าก็เหมาะสมต่อการอยู่ของมนุษย์
อา
อ่า
แตกต่างกับพื้นโลกนิดหน่อย
อ่า
ด้านนี้คือ
อันนี้เป็นแกลเลอรี่ภาพค่ะจากดาวอังคาร จากมุมต่างๆของดาวอังคาร ไม่ว่าจะเป็นแหล่งร่องแหล่งน้ำ
อา
อ่า ที่บอกว่าพบแหล่งน้ำหรือร่องน้ำนั่นเอง หรือว่าภาพบรรยากาศภูเขาไฟของเขา
ค่ะ โอ
หรือ้ภาพที่เราอาจจะได้ยินชื่อเสียงก็คือมีใบหน้าคนอยู่บนนั้น แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่
ค่ะ
มันเกิดจากการกัดเซาะของหิน
อ๋อ
ที่มันดูคล้ายๆกับรูปใบหน้าคนเฉยๆอ่า
ก็มีมาให้น้องๆได้ชมกันด้วยนะคะพื้นผิวอะไรต่างๆเขามีลักษณะอะไรยังไงบ้างนะคะพอเรารู้จักแล้วคร่าวๆ
ใช่ค่ะ อ่า
ว่าทำไมต้องดาวอังคารปุ๊บเมื่อดาวอังคารเปรียบเทียบแบบเห็นชัดๆกับโลก
อ่า
โซนนี้บอกอะไรคะพี่ฝน
แล้วก็จะมี interactive ง่ายๆ ให้น้องๆได้ลองดูข้อมูลเกี่ยวกับดาวอังคารโดยที่เราเอา
อา
ข้อมูลต่างๆ เช่นบรรยากาศมาวางในแท่นนี้ อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็จะอ่านข้อมูล อ่า มีความหนาแน่นน้อยกว่าโลก อ่า เท่าไหร่
อา
บรรยากาศเท่าไหร่ ขนาดของโลก
ค่ะ
เท่าไหร่กับดาวอังคารค่ะ สามารถดูจากข้อมูลทางด้านนี้ได้เลยก็จะเห็นภาพใช่
อุ๊ยโลกใหญ่กว่า
ก็จะเห็นภาพชัดมากขึ้น
ใช่ไหม
เป็นแอนิเมชันอะไรเงี้ยค่ะ
นะคะ เป็น interactive เป็นบอร์ดนิทรรศการเป็น่
อ่า ใช
วิดีโอเป็นหนังเป็น theater ที่จะให้น้องๆได้ได้รู้ให้มันง่ายขึ้นเพราะว่าน้องๆบางทีบอกว่าโอ้โฮวิทยาศาสตร์โอ้โฮดาวอังคาร
อ่านข้อมูลอย่างเดียวก็ไม่ตื่นเต้น
คิดว่ามันยาก
อ่า
ตัวเลขถ้าเราดูแบบเนี้ยมันจะเพลินกว่า
อ่า เด็กๆก็จะได้อ่า
น้องๆกระโดด
อันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆ
อ๋อ
อ่า สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้กับดาวอังคาร
แน่นะคะ
อ่า เห็นจุดๆที่กระพริบอยู่นั้นคือจุดลงจอดของยานสำรวจต่างๆซึ่งเราตอนนี้เราเลือกมาทั้งหมด
อ๋อ
แปด จุด แต่มันมีมากกว่า
ค่ะ
แปด จุด สามารถจะดูข้อมูลเต็มๆได้จากจอทางด้านนี้
นี
สามารถจิ้มดูข้อมูลต่างๆได้
่ เราอยากดูตรง
อ่า อยากรู้ว่ายานนี้ใช้ทำหน้าที่อะไร เขาเก็บภาพอะไรมาบ้าง ก็สามารถดูข้อมูลจากตรงจอนี้ได้ค่ะ
ไหน? นี่ ได้เห็นภาพด้วยได้อ่านไปด้วย
อ่า
นะคะ โห ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เด็กๆเยอะมากเลยค่ะ
อืม
พี่ฝน มาแล้วยืนใกล้ๆกันนิดนึงลูก
แล้วมีกิจมีของรางวัลแจก
ห่างๆอย่างห่วงๆ
มีของรางวัลแจก
หรือว่าเขาเป็น social distance <laughs> เอาล่ะ
อ่า เมื่อกี้
เด็กๆนะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เราจะเป็นคู่ต่อสู้กันอ่า
อ่า
นะคะพร้อมที่จะชกกันหรือยังคะ
เมื่อกี้ดู
ไม่ใช่ พี่ฝน
เมื่อกี้ดูมาตั้งแต่ข้างหน้าแล้วใช่ไหม
ดูมายัง
ครับ
ข้างหน้าเดินอ่านข้อมูลมายัง
ดูข้อมูลมายังอ่านข้อมูลมายัง
ยังไม่ได้
ยังไม่อ่าน
ด้านเนี้ย
อ่า
อ่านมาบ้างไหม
ข้อ
อ่านมาบ้างไหม
ดูนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า โอเคไม่ยาก ไม่ยาก เดี๋ยวเรามีช้อยให้ด้วย พี่ฝน เดี๋ยวเรามีคำถามแจกหมวกนะคะ
อ่า
ถามว่า
หนึ่งวันบนดาวอังคารเท่ากับกี่ชั่วโมงบนโลก
หนึ่งวันบนดาวอังคารเท่ากับกี่ชั่วโมงบนโลก
เมื่อกี้ อ่า อ่า
เห็นปะ
สามสิบเจ็ดชั่วโมงค่ะ
อันนั้น อันนั้นเป็นน่าจะเป็นนาทีแน่เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เออ
ยี่สิบเท่าไหร่
มีคนใบ้ด้วย
ยี่สิบเท่าไหร่
มีคนใบ้ด้วยอ่ะ เชื่อไหม เชื่อไหม
เออ
ยี่สิบอะไร ใกล้เคียง ใกล้เคียงกับโลก
มันเท่ากันเลย มันเท่ากับบนโลกเลยอ่ะ หนึ่งวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วก็เมื่อกี้บอกว่า สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
มันกี่นาที
ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที
เออ
อ่า
ถูกต้อง
อนุตอบได้เปล่า ตอบได้เปล่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที
อ่า
เอ้ยเลียนแบบเขาดิ หรือเราอ่านมา
อ่านมาเปล่า อ่านมาเปล่า
อ่านมาแล้ว
เราไม่ได้ลอกการบ้านเพื่อนจ้ะ
ถูกต้อง หนึ่งวันบนดาวอังคารเท่ากับ
<laughs>
ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบเจ็ด
อ่าพี่ฝนมอบเล
นาทีนั่นเอง ถูกต้องค่ะ
ย เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเล ย น่ารัก เฮ้ย นางรู้ นางรู้ อุ๊ย จะเรียกมาชั่งน้ำหนักซะหน่อย เพื่อน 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 เพื่อนไปไหน เพื่อนรู้เปล่าว่าดาวอังคารกับโลกมีน้ำหนักที่มันต่างกัน เพื่อนชั่งน้ำหนักมาเลยจ้ะ เครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องที่หนึ่ง
ลองเลยลองเลย
ขึ้นชั่งที่กี่กิโล
อยากรู้ไหมว่าดาวอังคารขนาดเท่าไหร่
ตึ๊ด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  โห
อยู่บนดาวอังคารหนักแค่นี้เอง
นาย
อยากไปอยู่ไหม
เกือบแปดสิบอะนาย <laughs>
อยากไปอยู่ดาวอังคารเปล่า อยากไปอยู่ดาวอังคารไหม
รู้เปล่าดาวอังคารหนักเท่าไหร่ เมื่อกี้เราหนักประมาณแปดสิบ แล้วดาวอังคารหนักเท่าไหร่
ยี่สิบกว่าวัน
เออ ตัวเบาลงเลย ดังนั้นอยากอยู่ดาวอังคารไหม น้ำหนักเบาด้วย
ไม่อยาก
ว่า
ไม่เอา
<chuckles>
<laughs> บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แซว แซว ก็มาชั่งน้ำหนักกันได้เมื่อกี้ที่จะให้ดูก็คือเป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักบนโลกกับดาวอังคารใช่ไหมคะพี่ฝน
ใช่
อ่ะ กิจกรรมตรงนี้บ้าง
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับว่าเราไปมาได้อย่างไร ไปดาวอังคารได้อย่างไร ก็จะมีกิจกรรมก็คือเป็นชิ้นงานให้น้องๆได้ทดลองปล่อยจรวดเข้าวงโคจร
ค่ะ อ๋อ
แต่การจะปล่อยจรวดเข้าวงโคจร สิ่งที่สำคัญในการใช้ในการคำนวณก็คือเขาเรียกว่า parallax parallax คือการมองวัตถุ
อ๋อ
อ่า โดยเปรียบเทียบวัตถุจากการเปลี่ยนมุมมองเฉยๆ ก็คือเขามีการกำหนดจุดต่างๆ
ค่ะ
ในการที่จะเดินทางมาแต่แต่โลกจากดาวอังคารเนี่ยกำหนดจุดเพราะว่าโลกกับดาวอังคารไม่ได้อยู่ระนาบเดียวกัน ดังนั้นต้องมีกำหนดจุดแล้วเสร็จก็เอาจุดหลักๆทั้งหลายเนี่ยมาประมวลผลให้เป็นตำแหน่งที่แม่นยำเรียกว่า
อืม
parallax นั่นเอง
นั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็มาทางด้านนี้ให้น้องๆได้แบบว่าทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือปล่อยจรวดเข้าวงโคจรที่บอกเมื่อกี้นี้อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะปล่อยจรวดเข้าวงโคจร
โอเคนะคะ ให้น้องๆได้ลองดูว่าปล่อยจรวดพร้อมๆกันเนี่ยเขาใครจะถึงก่อนกันไม่รู้แหละนะ
แม่นยำไหม
อ่ะ มีความแม่นยำไหม
อ่า
อ๋อนะคะ
ต้อง ต้องปล่อยให้แม่นยำในวงที่เรากำหนด
น่ะ นะคะ
ถึงจะถูกต้อง
เดี๋ยวพี่นาจะมีคำถามมาถามด้วยนะคะ อ่ะ เขากำลังให้ความสนใจกับการปล่อยจรวดอยู่นะคะ
อ่า
ไป เอาล่ะ เอาล่ะ สีแดงน่าจะประสบความสำเร็จ
ใช่ ใช่ เมื่อกี้สีแดงเป๊ะกว่า
<laughs> อ่ะ โอเค ทางด้านนี้เขาให้ความสนใจกันอยู่มา เด็กน้อย เด็กน้อย
พี่มีคำถามมีของรางวัลให้
ฮัลโหล มาเร็วมาเร็ว
เราเจอกันแล้วไหม
ขยับมา ขยับมา หนึ่ง สอง สาม สี่คนมา สี่คนใช่ไหม มาจากที่ไหนคะ
โรงเรียนวัดราชบำรุงครับ
กรุงเทพเปล่า
สุพรรณบุรีครับ
ที่ที่ไหน
ปทุม
สุพรรณบุรีครับ
โอ้สุพรรณบุร
สุพรรณบุรีโอ้
ีออกตั้งแต่กี่โมงลูก ออกจากสุพรรณกี่โมง
ตั้งแต่เก้าเก้าโมงเช้าครับ
เก้าโมงเช้า
เก้าโมง เอาก็มาถึงนี่ชิวๆนะ มีหมวกมาแจกนะ ตอบคำถามไม่ได้นะ ไม่ยาก อ่ะ โอเค พี่ฝนค่ะ ถามว่า
สิ่งที่เราใช้ในการวัดระยะทาง โลกไปดวงดาวอื่นๆ เราเรียกว่าอะไร
เออ
อ่า
เมื่อกี้
ในเทศกาลเรามี
เมื่อกี้ที่ฟังไว้ใช่ป่ะ
อะไรนะ อ่า ถูกต้อง
เดี๋ยวนะ
แปลว่า
พาราแลก
อ่าพาราเล
น้องพาราแลกพาราแลก พาราแลก
แสดงว่าอ่านข้อมูลมาจริง
ฟังพี่ฝนอยู่เมื่อกี้ อ่ะพี่ฝนมอบเล
อ่ามีของรางวัลให้ อ่า คนละใบครับ
ย
ขอบคุณนะคะ ถูกต้องก็คือพาราแลกนั่นเอง
น่ารัก เพื่อน เพื่อน เพื่อนมานี่เร็ว มีหมวกมาแจกเร็ว เพื่อน เออเนี่ยแหละ มาด้วยกัน มาด้วยกัน เพื่อน มา <laughs> แก๊งเดียวกันหมดป้า แก๊งเดียวกันหมดป้า มาจากที่ไหนคะ
สุพรรณค่ะ
สุพรรณ อ๋อ โอเคนะคะ เพิ่งมาโซนแรกป่ะโซนนี้ มา มาหลายโซนแล้วใช่ป่ะ แล้วมาโซนนี้เนี่ยนะคะ ตั้งแต่มาจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อ่านหรือว่าดูอะไรแบบเต็มที่หรือเปล่า เออ ขอมีคำถามนิดนึง พี่แนนอยากมีแจกหมวกเนอะ จะได้แบบได้กันทุกคนเลยนะคะ อ่ะพี่ฝนมีคำถามยากไหม มีเปล่ามีเปล่า
เออเมื่อกี้เราไปดูเรื่องน้ำหนักไปชั่งน้ำหนักยัง ยัง อ๋อ ยัง
<laughs> ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ไปแล้วใช่ไหม แล้วดูตรงไหนอีก
ตรงนี้นะ
ดูตรงนี้
ตรงนี้
อ่า โอเคนะคะ งั้นพี่แนนถามแล้วกันนิดหนึ่งนะคะ ถามคำถามง่ายๆ อยากรู้ว่า หนึ่งวันบนโลกมีกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่
และรู้ไหมว่า หนึ่งวันบนดาวอังคารมีกี่ชั่วโมง คล้ายกันเลย ต่างแค่หลักนาที ต่างแค่หลักนาที
สามสิบเจ็ดชั่วโมง
ต่างแค่หลักนาที ยี่สิบสี่ชั่วโมงกี่นาทีอะ
สามสิบเจ็ดนาที
สามสิบเจ็ดนาที ทำไมรู้ ไหนบอกเดินพุ่งมาตรงนี้ เดาหรือว่าอะไร หรือเพื่อนกระซิบบอก
พี่เขาบอก
<laughs> โอเค เย้ ให้เพื่อนด้วย ให้พี่ฝนมอบนะคะ
อา คนละใบค่ะ
นี่นะ ครบถ้วนอ่ะให้เพื่อน
ค่ะ
ได้ครบอ่ะ นี่แหละที่พี่แนนมีมอบให้นะคะ เราก็จะมาแจกกันเรื่อยๆค่ะพี่ฝนเห็นไหม เราต้องแบบทยอยแจกทยอยแจกนิดนึง คำถามที่เราถามจะต้องแบบไม่ยากนะคะ ระหว่างนี้เราก็เดินมาเรามีห้องสำหรับพักผ่อนของนักบินอวกาศ
อ่านี่ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องนอนอันนี้จะเป็นห้องครัว
ใช่ไหมคะ อ๋อห้องครัวเป็นแบบนี้
ตรงนี้จะเป็นใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็น ทรี ดี Printer อ่า
ค่ะ
ก็คือถ้าเราอยาก เราอยู่บนดาวอังคาร วัสดุอุปกรณ์เราอาจจะหายาก ทรี ดี Printer เป็นคำตอบหนึ่งที่ใช้ก็คือ มันสามารถปริ้นอุปกรณ์ที่เราอยากได้อย่างเช่นไขควง
อ๋อ
ตะปู สกรู น็อต อะไรต่างๆ เนี่ย เราสามารถที่จะปริ้นออกมาและใช้งานได้
ออกมาเป็นงี้เลยอะ เก๋อะ
อ่า
เฮ้ย ดาวอังคารเขาต้องมีอะไรสะดวก
อนาคตก็อาจจะปริ้นเป็นยา เป็นอาหาร
อ๋อ
หรือว่าอวัยวะเทียมได้
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ แล้วก็เดินมาตรงโซนนี้
อา
มา Rover Control
อะฮะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะให้น้องๆได้เป็นได้ใช้เป็นภารกิจพิชิตดวงดาวอังคารนะคะ
ใช่
ตรงนี้ทำอะไรคะพี่ฝน
ที่งานนี้ก็คือจำลองให้น้องควบคุมยาน Rover อา
อืม
ก็คือเหมือน เหมือนบนดาวอังคาร การที่เราจะควบคุมยานเนี่ย เราไม่ได้ควบคุมอยู่ด้านหน้า เราอาจจะอยู่ในยานสำรวจห้องพักหรือที่ไหนบนดาวอังคารหรือบนโลกก็ได้ แล้วเราก็คำสั่ง
อ๋อ
เขียนคำสั่งไป ไปถึงหุ่นยนต์ แล้วหุ่นยนต์ถึงจะทำงานตามที่เรากำหนด ก็เหมือนอันนี้ เราก็จะมีให้น้องเขียนโปรแกรมแบบง่าย
ค่ะ ว้าว
ๆ ควบคุมหุ่นยนต์บนจอ อา
นี่เราก็กำหนดเป้าหมายแล้วให้น้องอะนะคะ
ใช่
สามารถที่จะคุมยานอวกาศเหล่านี้นะคะ
ใช่
ไปตรงจุดเป้าหมายได้ยังไงแน่แล้วตรงนี้น้องๆจะได้รู้อะไรคะพี่ฝน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นยานสำรวจต่าง ๆ ที่เรามี
ค่ะ
ว่าตั้งแต่มีโครงการมาเนี่ย มียานสำรวจอะไรบ้างที่ขึ้นไปบนดาวอังคาร เขาทำหน้าที่อะไรบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งยานปกติแล้วยานจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด
นี่
สี่ ประเภท อา
ใช่แล้ว ก็จะเห็นเป็นแบบ
ก็จะเป็นยาน Orbiter By Flyby Lander แล้วก็ Rover อา
ว้าว ก็จะได้รู้จักกับยานนะคะ ที่ใช้สำรวจดาวอังคารว่ามีกี่ประเภทนะคะ ดังนั้นพี่แนนมีคำถามอยากจะมาแจกกันค่ะ
อา
เอาล่ะ
น้อง ๆได้ไปแล้วนี่
สวัสดีค่ะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว อ่า
อา
เดินมากี่นาทีแล้ว เมื่อยไหม
มาเลยมาเลย
เมื่อยครับ
เมื่อย <laughs> เมื่อย
เลย
นี่แหละเดี๋ยวพี่แนนมีหมวกมาแจกนะคะหนึ่งจุดหนึ่งหนุ่มหล่อนี้ พี่แนนเดินมาทางนี้แล้วเราเดินมาทางนี้พอดี ไม่รู้ว่าเราได้ทันอ่านหรือเปล่านะคะ น่าจะมุ่งไปที่ theater ซะส่วนใหญ่พี่ฝนนะคะ
ใช่
พี่แนนอยากถามว่ารู้จักไหมว่ายานสำรวจดาวอังคารรู้จักปะรู้จักดาวอังคารไหม
เสียงดึงดูด รู้ไหมยานสำรวจมีกี่
รู้จักครับ
ยานสำรวจดาวอังคารรู้จักไหม
รู้จักครับ
เออ รู้ไหมเขามีกี่ประเภท
สี่ครับ
<laughs> นอกจากน้องๆจะได้เห็นพี่แนนใบ้แล้ว
อะไรยัง
น้องๆทางบ้านก็เห็นด้วยนะคะว่าพี่แนนเฉลยสี่ประเภทถูกต้องไหมคะพี่ฝน
ถูกต้องค่ะ มีอะไรบ้าง
ถูกต้องมีอะไรบ้างรู้เปล่า
อ่ะน้องตอบได้
ไม่รู้ ได้ครับ
มีอะไรบ้างรู้ป่ะ ยานสำรวจดาวอังคารฝั่งนี้เขาตอบว่าสี่ประเภท
ภาษาไทยก็ได้อ่านภาษาไทยก็ได้ครับ
เราต้องสู้เขา
มีอะไรบ้างนะ
ว่ามีอะไรบ้าง
มันสำรวจแร่ธาตุครับ
เออ ไม่ใช่ ชื่อชื่อยานอะมีอะไรบ้างเออมีอะไรบ้างอ่านเร็วเร็ว
ชื่อยานน่ะน่ะยานอะไรหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
เอาสักสองสองยานสองยาน
ยานยานบินเฉียดครับ
อะไรอีก
ยานโค
<laughs>
ยานจอดพื้นดาวครับ
เออ ได้เห็น
เออ อันสุดท้ายอะไรอันสุดท้ายอะไร
จร
เออ
วงจรของดาวครับ
เออ
เออ
น่ะนั่นแหละ <laughs> ไม่หรอกพอ <laughs> ครบแล้วสี่ยา
ครบแล้วสี่ยาน อ่า ขอบคุณค่ะ
น เย้เอาฝั่งนี้ก็ได้ไปด้วยนะคะ
ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
เน่รับไปรับไปโอ้โห
น้องๆเลยต้องรีบไปดูข้อมูลเลย
ขอบคุณค่ะ เออ <laughs> คืออยากจะให้น้องๆได้อ่านได้รู้แหละนะคะ น้องๆจะได้รู้จักแบบเอออย่างน้อยก็ได้คุ้นๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโซนที่เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ นั่นคือโซนของ theater ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าบรรยากาศเป็นยังไง
theater ว้าวโห
อ่า เข้ามาในห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีการควบคุมอุณหภูมิอ่า
ค่ะ
เนื่องจากว่าบนดาวอังคารเนี่ย ก็คือรู้อยู่แล้วว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะอ่าก็ต้องเวลาที่เขาจะทำอะไรเขาอยู่ในห้องควบคุม
อืม
อย่างเช่นในห้องนี้จะคือจะให้ความรู้น้องๆคือประสบการณ์ในการเหมือนอยู่บนดาวอังคาร จะบอกเรื่องราวต่างๆ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่อยู่อาศัย
อ๋อค่ะ
ว่าหน้าตาเป็นยังไง อ่า หรือแหล่งอาหาร
ปลูกผัก
ผักปลูกอะไรได้บ้าง
อา
สักพักหนึ่งก็จะมีเกิดเหตุการณ์เป็นพายุเข้ามา
ค่ะ
มนุษย์อวกาศก็ต้องไปกู้ อ่า ก็คือที่นู่นนะคะดาวบนดาวอังคารเราจะเจอพายุทุกหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นพายุที่ไม่ได้แรงมากเราสามารถอยู่ได้
อืม ก็ก็จะเป็น gimmick
ใช่
เป็นแบบว่าจุดแลนด์มาร์กของบูธด้วยแหละ
ก็จะเป็นเหมือนคล้ายโฟร์ดี อ่า โฟร์ดีมีลม
ว่าแบบ
มีเสียง
เฮ้ยคือเหมือนจำลองอะเอ่อสภาพอากาศที่เหมือนจริงเลยว่าพายุทรายเป็นยังไงลมมาเป็นยังไงอา
ดึงดูดได้ มายังไง อ่ะ
นะคะน้องๆก็จะได้เห็นเลยที่โซน theater ตรงนี้ยังไม่หมดค่ะอีกหนึ่งโซนที่ได้รับความนิยมมากพี่ฝนตรงนี้ นั่นก็คือ
เป็นโซนสุดท้าย ก็คือไฮไลท์ก็คือพูดถึงอวกาศก็ต้องมีชุดอวกาศ
ไฮไลท์ของเรา
ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานให้น้องๆได้ลองสวมชุดอวกาศ โดยการที่ถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วเอาใบหน้าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในชุดอวกาศที่เราเลือก สามารถเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยน option ของชุดได้
นี่ ๆ นะคะ ชอบอะ
อ่า
แล้วถ้า
เราถ่ายรูปเสร็จสามารถกด save แล้วมันจะเป็น คิว อาร์ code ให้เราดาวน์โหลดรูปภาพเราได้ก็เก็บ
โอ๊ยเก
อ่า
๋ เพราะที่บ้านเราอาจจะไม่ได้มีให้เล่นแบบนี้หรอกมาที่นี่เหอะนะคะ
ใช่
มาเล่นกันเยอะ ๆ นะ น้อง ๆ จะได้ประสบการณ์เยอะ แล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง่ด้วย
ใช
ให้พี่ฝนชวนน้อง
ค่ะ
ๆ มาหน่อยค่ะ
ค่ะก็มาเที่ยวงานนี้ได้นะคะ ซึ่งบูธของหนึ่งวันบนดาวอังคารหรือ A Day on Mars ก็จะให้ประสบการณ์ในการเหมือนเราได้อยู่บนดาวอังคารจริงๆ มาดูซิว่าบรรยากาศด้านในเครื่องของเครื่องมือเครื่องใช้มันเป็นยังไงบ้าง แล้วเราสามารถอยู่ได้จริงๆไหม แล้วเราอยากจะไปอยู่ไหมก็มาหาคำตอบที่นี่ได้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ หนึ่ง วันบนดาวอังคารค่ะ ก็ยังอยู่กับเราไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็น้อง ๆ ถ้าอยากจะร่วมสนุกนะคะ โดยการมาที่นี่ด้วยตนเองก็ได้นะคะ ไปที่เว็บไซต์นะคะ สามารถจองลงทะเบียนออนไลน์หรืออะไรแบบนี้ได้ค่ะ เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ เอ็น เอส ที แฟร์ ดอท คอม หรือว่ารับชมอยู่ทาง Facebook แล้วก็ YouTube search คำว่า NSTFair Thailand ก็จะเจอเลยกับเราตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเดี๋ยวพี่แนนกับพี่ฝนลาไปก่อนแล้วกันในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อไปติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ บ๊ายบาย